ระวังเด้อระวังเด้อระวังเด้อ ครับก็สวัสดีครับพี่น้อง FC เบิร์ดสุผู้สุคนนะครับ ในมื้อนี้นะครับมีงานนะครับ พอผู้นำชุมชนนะครับเพิ่นขอเหียขอแห้งของ คนในชุมชนเฮานี่แหละนะครับ ไปหาไม้นะครับหาตัดไม้ที่น้ำหัวไห้ปลายหน้าน้ำหัวน้ำสวนของชาวบ้านที่เพิ่นบริจาคนะครับ ให้วัดนะครับเพื่อเอาไปทำเป็นเสา เพิ่นสิต่อเติมศาลาวัดนะครับ พอเป็นการเป็นงานพอมีหม่องส่วนยามฟ้ายามฝนตกนะครับแดดออกนะครับ คนในชุมชนนะครับก็เลยได้ ผู้ใดว่างการว่างงานก็ออกมา ซุมซิมกันนะครับนี่ ของสวนนี่เพิ่นก็บริจาคให้นะครับไม้ต้นนี้นะครับ ไม้ก็เป็นไม้แช่อาวนะครับชื่อมัน นะครับภาษาไทยชื่อวังในบุแต่ว่าคนบ้านเราเอิ้นไม้แช่อาวนะครับ เห็นเขาว่ามันแกนดีนะครับแล้วจะเอาไปเฮ็ดเสานะครับ เฮ็ดเสาพอได้หลายท่อนอยู่นี่นะครับท่อนละ3 เมตร4 เมตรนี่ก็จะได้ 3-4 ท่อนอยู่ นะครับ โอเคนะครับมื้อนี้ก็ คนทั่วหน้าทั่วตากันหลายคนนะครับ อันนี้ก็คอยติดตามกันนะครับว่าเขาจะได้ไม้จักท่อนจักต้นนะครับ จะเป็นแนวใดกันนะครับมาติดตามด้วยทุกคน ระวังเด้อระวังเด้อระวังเด้อ บาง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  บางบางเอาบางมา ลัดลัดลัด
มันมาพี่แล้วมาพี่แล้ว พี่พอพี่แล้วมันลงกันนี่แล้วเนี่ย
เห็นบ่เห็นบ่ ฮะ
แม่มันตกแล้วนี่อยู่ตรงต้นไม้
ตกมาตกปั๊บโอ้
เอา
เอาถึงได้ไรขึ้นเสียตียังสั้น
แม่นแต่ว่า
นั่นบ่
โอ้ลูกโกนพุ่นอ่ะ
โอ้
เข้าเอาไปอ้อมญาติ
ออกจากไหนออกจากเงาบ่
นี่นะตัวนี้นะตัวนี้นะ
หรือปลายบ่มีบ่
มันอยู่ที่แล้ว
แต่มันบ่ทับไป นั่นจะมันทับไป
ได้โยขึ้นไปนี่ก็ได้ ลงไป
ข้าหน่อยนี่ใจจะบอก ปฏิวัติใหญ่
ย่างไฟผู้ตกเก่ง สุดยอดคุณว่าไม่ว่าน ว่าอะไรจะตาย
เที่ยวดีนะ
ไม่แล้วมีตัวสารเม็ดน่ะ
ของใจวะ
มีแต่ผัวนี่
โอ้ย
จกบ่ถึงเลย
ตัวตาเนี่ยนะ เดี๋ยวมึงแน่ไม่แม่นหรอก
ต้องร่อน บ่ตัวลบคนเด้อมันได้น้อยฝักแมนมันสารเม็ดได้เท่านั้น
แต่ว่าตั้งได้ไปละ
นาย
4 เมตร 10 ของแปลกนะ ว้ายแล่น
80ได้ไม่ได้10ประมาณ ว่าได้ไม่ได้10บ่เดียว มันมีเด้หาที่มันสลายหมดแล้วตัดว่ายอดตัวไปตัด
นี่นี่
<laughs>
แต่ว่าน้องว่าอย่าเอามันตกอย่ามันตกตรงนี้ น้องว่าอย่ามันตกตรงนี้
นี่แม่เจ้าหัวไป
กาว่าเวียงเวียงแล้วมันว่ายไว้แล้วเราเหยียบส่วนมันเดินไว้เลย
ให้มันอยู่ต่อมานี่เอารถเขานี่เนาะ เอารถเขา
เบาไปเบาไป
นี่ตัวนี้วางแล้วมาเนี่ยไม่เท่าไหร่ นี่มันขึ้นแล้ว ไปเลยกลายไปเข็มหน้า ถ้าได้ขึ้นกินมากมาได้ขึ้นกันสิกัน
เอาไรหนุนละเอาไรหนุนเอาไรหนุน เอาไรหนุนเพิ่มเพิ่ม เอียงมาเอียงเลย
หมุนเลยได้ป่ะบัดนี้หมุนได้ป่ะบัดนี้ หมุนได้บัดนี้
ปล่อยกำลังให้มันเสื่องเนี่ยอย่าให้ขาข้างล่างมันเสื่อง
มันจริงมันจริงรถน้ำ
เอาไม่ห้อยเวียงเวียงหัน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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาก่อนเดี๋ยว
บ่อแดงวาดแดงวาดเพิ่นให้ดูในต้นนึง
ไปแก้ แก้องค์ได้ว่านครับ
ซุ่มแก้กันทีแยกกันมานี่ครับซุ่มตัดให้ไป
ทางนี้ขึ้นก่อนพี่
ปลาบาดโว้ย
ทางนั้นโคมไว้
ไม่ยังบ่ไม่ยังดอกมันมาเห็นแต่ทีมอะไร
อยู่เลยอยู่เลยบ่ต้องหามหรอกบ่ต้องใช้ไม้
แต่ยินข่าวก็คือว่าไปตัดไม้
เฮ็ดคือพายเรือนี่แม่ลูกเฮ็ดคือพายเรือแม่งัดพายเรือแม่ โอ้แล้ว ยู่รถบ่ได้บ่ จับยู่รถบ่ได้บ่
ได้ <laughs>
เอา
ไม่ห้องในห้องไว้
ห้องพี่จังพ
พยายามยกเดียวเด้อคาเดียวรันแอลหักมันบ่คุ้ม
มาเนี่ยไม่ต้องพี่เอาขึ้นไปอีกตัวนึง
ไม่ไพ่มันแตกเลย มันใจอยู่ ไม่ยุค่าแดงกำลังหล่นไม่เลยแดงกำลังเสียไม่ขึ้นรถ ไม่หน้านาหอยเนี่ยละไม่แค่ฝอยอ่ะล่ะ เอาขึ้นได้แล้วดิ เอา ในไม่ซีทอนแต่ว่าทอนซีบ่ใหญ่ปานใดดอก
ไม่มันบ่ตรงเปียก
ไปยัง
ไม่เปลือกมันกินยากเด้อนี่ล่ะบ่มีแกนเนาะ
ใช่ไม้ไผ่
รถอีหยัง
อีก
เอาจังจริงไป
ไปอีก
เอาไม่อีกก็
เอามันมีฝาท้ายมันมีฝาท้าย อีก
ไปอีก
มันเปิดฝาปิดฝาท้ายมาได้น่ะ
ไปอีก
ไปไป
จริงมา เกือบพอ
ให้มันวีดฝาท้ายมันบ่แล้วเด้อ
อันนี้มาล่องนี่นะเขาดิ
เอาอยู่ไปทางไหนซะก่อน
ขึ้นมา
เฮ้ยเอาตัวนี้เอา
ปิดไปปิดปากกันไป
เอ้ย อีก
โอ้มันหลายคนงัดไม่คนเนี่ยยิ่งกวาดควันไม่มันปอด
คือหมู่บ้านเนาะหมู่บ้านมัน
ไปพวกข่อยแปลกคนกันมีแต่ผู้เฒ่า เอาไม่ขึ้นรถได้แล้วเฮ็ดเธอโยงสิล่ะ จักเสียจังไหนบ่ไปน้ำหลังเลยค่าโชโลเนาะ นี่บักจอยกับไฟหลวดกับบักกัน
เอาเพื่อเวียกไปสิ
แล้วก็ว่าไปเปลี่ยนผ้าขึ้นมาสั่น
บ่
เห็นนี่ขี่รถไม่ ตรงได้ไปเนี่ย ตรงเมียไปสวนมาอย่างนี้ละ ไปกินเรากินเขาแล้ว
ไม่เห็นว่าเดี๋ยว
ไปให้ทานข้าวเดียวฉันมิดตับ
พวกเจ้าจะยิงกินมันก่อน
ปนกบ ปนกบกับ สมปลากับความ
ไป
เพื่อน
ถวายท่าน
ในห้องลุง
ว่าก็ทีมใกล้จีนเลยเนี่ยเรียบออกคนนี้นี่
โอ้ยไก่จังเลย
เอาพี่เอาเขาพี่ นี่เรียกน้ำเขาไม่ยึดน้ำมาข้างใต้นี่ มันลงก้อนเอาเด้อเอาเด้อ
เอาเลย ผู้ใดคิดอยู่ได้ใจว่าสิเซิงมื้อแรงอย่าออกแห้งกับหมู่เด้อใส่หัวเด้อ
มันงัดพี่ ขึ้นมาอยู่ขึ้นมาอยู่
เออนั่นละใส่หัวจักหน่อยก็เก็บสิเซิงแรง
แต่เก่าเราบ่ว่างกันว่าผู้ใหญ่บ้านไปตัดงานจะเขียนเราก็ว่าว่างเรียนมาหมดเนี่ยตัดในเจ้านั่นว่า
เดี๋ยว
เงี้ยว
มามา
มา
มา
อย่าไปมา
เอา
ว่าซ้ำเศร้า
เอาไปเอามามา
มันต้องจริงแล้วหลายคนมัน
แล้ว
โอ้ยพวกเคยงานดักกับมันงั้น
ขึ้นห้องกันนี่มัน
มีสั่งเนาะ
สร้างลากซุ้มลูกนี่มันจะบ่ได้สองอันเลยเว้ยส้นหลังหักเลยเว้ย
เอาก็หลักบ่ใหญ่บัดนี้
หนึ่งสองสาม
ไปอยู่ได้
ไปตาม
บอกว่าแดงไม่แดง
ถุงปุ๋ยมาเสียตัว
ไม่บ่กินนะ
เอา
ใช้แรกแม่ละครนั่นน่ะ
นี่ก็ใช้ไปได้แล้วเพราะว่าคิดได้แล้วเนี่ยคิดได้แล้ว หามมาบัดนี้
เดี๋ยวเรียกแล้วมันตัวนั้นล่ะ ค่าเครื่องแม่ง
มันขับยากขับยาก
มันบ่มีปัญหาตันกว่ารถอันนั้น
เอาใส่รถใส่เล่มในข่าวสิไปบัดดึงหน้าไปหน้าไฟนี่ไปเข้าไป
เป็นปวดหน้า
คนพ่อเราคือเทพมัน
กะแม่นมันสิแตกกันคือเขาคนนั่นน่ะ
ว่าแตกสิว่าให้ไปหลายไปปั๊มไป3-4 คนหนึ่ง
ปั๊มไปบ่ไปหลายก็ได้
บ่ไปหลาย
มือเลื่อยครับผู้เฒ่าไป
พาไปซื้อบ่ไปหลายคือหมู่บ้านนี่
เอาไม่เลยเนี่ย
ชุบนี้
นั่นสงสัยอะไรเห็นบ่
ต้องล้วนเนาะ
ไปเบิ่งตอนอยู่ตอนมันอยู่ไกลบ้านบ่ยากดอก
น้ำขวดโคกเด้อ ปัดขวดโคกเด้อเอารถ
ถ้าเสียว่าไม่ดูนั่นเอารถที่แก้ก็ได้
คนนั้นจะบ่เครียดบอกว่าไปบ่ไปเอา
ไหน
เป็นไล่เนี่ย ให้เพิ่นหมดแล้วจะให้อยู่ใส่ละ
ให้อยู่หน่อยผมความเสีย
นี่ใส่ก็เอาหมดล่ะครับมันเอาง่าย เนาะแต่ว่าบ่
เครียดเลยครับ
เอาแต่ว่าเพิ่นให้
เอาเราคือ เอาตลอดที่แก๊สใช้ก็ได้ตัว
แจ็ค เป้าเลย ผมต่ำเลย คิดจบ เอาบอก
รถไหนมันรถคุณ
ว่าภารกิจจบว่าซั่นว่า
มันรถอันคุณมันไป
แต่ตาของมีตั้งหัวมันงามบ่ สีลงไปเที่ยงทุกตัวทุกตัว ยกไป
เขาเนี่ย แกเกี่ยว
ครับ แล้วว่ากำลังสวยอยู่ไปที่ง่าย
โอ้ยไร
ว่าไปไปยังแดงเลยสิไปให้ว่านี่
บ่ครับหมู่แผนงานอยู่
ไปให้
คือเก่าละบ่ได้ใส่
บ่มีขากับเชือก
เนี่ย
บ้าแล้วจุดนี้ห้อยคุยอยู่เนี่ย
ว่าขั้นสลิงนี่เสื้ออยู่ขาดสลิง
อ๋อหมู่บ้านก็ขาดดิ
สลิงบ่
อ๋อนี่แล้ว
เรื่องนี้นะห้อยมันขาดบ่ทนคุยๆน่ะ
ผมมาเป็นดึงลูกนะไปสมบัติปิ้วไปฟางคุณแล้ว
นั่นแหละขาดอยู่ นอกจากเสียงไม่ซื้อไม่รู้มันไม่อยู่ที่พันขาด
ขาดก็สิบ่เด็ดไปได้เสียนี่มันก็เสียเขาเนาะ
อ๋อเสียนี่เสีย
สิบ่เด็ดนะอันนั้นมันยืด
ปอก
เฮ้ยกระเสียกันนี่ละหมู่บ้าน
มันเด็ด
ไม่ทำไม่โลกเลยโยนลงไปไปทำบนห้องรถ โยนลงบนนั่น เฮ้ยไป เฮ้ย
ไปไปไป
เดี๋ยว โอเคโอเค